อัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็น เวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ realme C15 สมาร์ทโฟนแบตอึดขนาดใหญ่มหึมาเลยถึง 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์เตรียมเปิดตัวนะครับในวันที่ 28 กันยายนนี้ที่อินโดนีเซีย หลังจากที่ realme ประเทศไทยเพิ่งที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme C11 ไปหมาดๆนะครับยังไม่ทันไรเลยมีน้องใหม่ตามออกมาแล้ว ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำตลาดเป็นที่แรกในประเทศอินโดนีเซียครับโปรโมทบนหน้าเว็บของเขาเลยเตรียมที่จะเปิดตัว realme C15 สมาร์ทโฟนพันอึดในเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์แถมยังรองรับการชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ด้วย จะเปิดตัวในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ในตอนนี้นะครับ realme ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัว realme C15 นอกเหนือจากการที่รุ่นนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 6,000 ชาร์จเร็ว 18 วัตต์แต่จากรูปโปรโมทเผยให้เห็นถึงหน้าจอนะครับวางพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องกล้องหลังจัดมา 4 ตัวน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็มีข่าวลือว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นชิปเซ็ตของ MediaTek หรือเปล่าในส่วนของแรมก็ให้มา4 กิกเหนือกว่า realme C11 ไปเล็กน้อยที่มีให้แค่2 กิกนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะใกล้ถึงการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme C15 สมาร์ทโฟนแบตอึดรุ่นนี้แล้วที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับและนอกเหนือจากประเทศนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมาที่เมียนมาและกัมพูชาและอาจจะมาเปิดตัวที่ไทยด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันไว้ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
C11. Bigger battery, endless fun. Realme smartphone, dare to leap.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับเราจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ในรุ่นของ Mi Mix Alpha 2 ครับมีการเผยคอนเซปต์แรกกับหน้าจอพันรอบตัวเครื่องและกล้อง AI Super Camera เซนเซอร์ที่ใหญ่มากและมีความละเอียดที่ 108 ล้านพิกเซลย้อนไปเมื่อช่วงปลายปี 2019 นะครับมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปจากค่าย Xiaomi เขาในชื่อว่า Xiaomi Mi Mix Alpha ราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ 80,000 บาทจุดเด่นของเขาก็คือตัวเครื่องมีความพรีเมียมมากขึ้นกล้องให้มาถึง 108 ล้านพิกเซลรุ่นแรกของโลกนะครับที่ผลิตจาก Samsung จากรายงานล่าสุดนะครับ Xiaomi มีแผนที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับท็อปจากซีรีส์ Mi Mix เพิ่มเติมแล้วก็มีการจดสิทธิบัตรใหม่ด้วยนะครับสำหรับ Xiaomi จึงมีความเป็นไปได้ว่า Xiaomi Mi Mix Alpha 2 อาจจะมาพร้อมจำหน่ายในเร็วๆนี้ก็ได้ล่าสุดนะครับทาง Let's Go Digital ได้มีการจัดทำคอนเซปต์ของตัว Xiaomi Mi Mix Alpha 2 ขึ้นมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอไร้ขอบแบบพันรอบตัวเครื่องพร้อมกับกล้อง AI 1 ตัวที่มีความละเอียดชัดที่ 108 ล้านพิกเซลและมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่มากด้วยนะครับในเบื้องต้นยังไม่มีการระบุถึงคุณสมบัติของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มากมายนักนอกจากนี้รู้แค่ว่ารองรับ 5G นะครับชิปเซ็ตที่ใช้อาจจะเป็น Snapdragon 865 Plus และใช้เทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์แต่อย่างไรก็ดีนะทาง Xiaomi ยังไม่มีการยืนยันข้อมูลดังกล่าวนะครับไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ทิ้งเราต่อไปนะ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย